ดีค่ะ
เอา
อ่ะดูดวงบอกมาเลยค่ะ วันเดือนปีเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเบอร์เนี้ย
วันที่สามเดือน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
แม่ต้องเปิดลำโพงด้วยนะ
วันที่สามเดือนเมษา อะไรนะพศค่ะ
อืม
สองห้าสี่สองค่ะ
สองห้าสี่สองตายแล้ว
เออ
แก่กว่าฉันปีเดียว
จริงเหรอ
ว้าย
เออ ปีนักษัตรค่ะ
มีนค่ะ
อีดอก ปีนักษัตรโง่
เอาปีนักปีนักสัตว์นี่มันคืออะไรอะแม่หนูไม่เข้าใจ
อ๋อ ถ้ามึงไม่รู้จักปีนักษัตรก็กลับไปเกิดในปีนักษัตรใหม่ค่ะอีควาย
อะไรอะแม่
โง่ ขายโง่ตลอดอีดอก
อ๋ออ๋ออ๋อ ปีฉลูค่ะ
เออ นั่นเลยค่ะ ปีนักษัตรมึงฉลูที่มีสี่ขาน่ะ เออ นั่นแหละ
หนูนึกไม่ออกค่ะแม่
เออ
เออ เพราะว่าเป็นงัวมาก่อนถึงนึกไม่ออกอีดอก